ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ผมจีคังนะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Blue Archive กันนะครับ ซึ่งเราจะมาสุ่มกาชาของ โทคิและนางิสะกันนะครับ ซึ่งผมได้อัดไปแล้วแหละนะครับ ใน 54 โลนะ ซึ่งคลิปหายนะครับ ผมก็เลยต้องมา อัดใหม่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะยังไม่มี 3 ดาวกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะขอเปิด ตั๋วฟรีให้ครบ 60 โลก่อนนะ
私たちの物語が始まります。
โอเคนะครับ ทีนี้ก็ครบ 60 โลแล้ว ทีนี้เราก็จะสุ่มไปทีละ 10 นะครับ จนถึง 100 ดูซิว่าจะได้ไข่บ้าง โอเคนะครับ ข้างหลังอาโรน่าจะไม่มีสีม่วงออกมานะ ก็ ดูซิว่าตอนเซ็นลายเซ็นจะมีสีม่วงหรือเปล่า โอเคนะครับ เกลือ ยังไม่มีตัวละคร 3 ดาวออกมานะ
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ไปต่อโลที่ 80 กันเลยนะครับ อาโรน่าขอ 3 ดาวหน่อย โลที่ 80 จะมาหรือเปล่า โอเคนะ ไม่มา
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
เรื่อยๆนะไปต่อโลที่
いくらでも協力します。
90 กันนะ ไม่รู้ว่าจะได้ 3 ดาวมาโลที่เท่าไหร่ แต่ ก็เรื่อยๆนะครับ จนถึงการันตี เอาจริงนะ ผมจะเอาเป็นโทคิ แต่ผมก็อยากได้นางิสะด้วยนะ เพราะนางิสะเล่นคู่กับมิกะนะครับเวลา
試練が怖い時、
ที่ใช้สกิล
苦難に負けそうな時、
ฮิวให้มิกะนะครับ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ก็จะมีรูป ที่มิกะ โดนยัดแจมโรเข้าปากนะครับ ก็เป็นอะไรที่ น่ารักนะครับ น่ารัก ทั้งน่ารักแล้วก็ฮาในเวลาเดียวกันนะ เข้าสู่โลที่ 100 แล้วนะครับ จะมีมาหรือเปล่า ก็ ยังไม่ออกมานะสำหรับ การ์ดใบม่วง
バルキューレ警察学校のキリノです。皆さん、手を上に上げて本官の指示に従ってください。
เอาล่ะนะครับ ผมจะไปสุ่มตู้ของนางิสะต่อนะ 50 โลนะ ดูซิว่า จะมี ตัวละคร 3 ดาวไหมนะครับ โลที่ 110 นะครับ โอเคครับ 110 โลแล้วยังไม่มีวี่แววของตัวละคร 3 ดาวมาเลย
説明や解説が必要なら私に任せてください。
โลที่ 120 นะครับ จะออกมาหรือไม่ ออกเถอะ จะได้ไม่ต้องเจ็บไปมากกว่านี้ โอเคยังไม่ออกมานะ ยาวๆครับยาวๆ จนถึง 50 โล
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ต่อโลที่ 130เฮ้ย มาแล้วนะครับสำหรับ 3 ดาวคนแรกนะ จะเป็นใครนะครับไปดูกัน
試練が怖い時。
เฮ้ย โรงเรียนมิเลเนียม มีสาวใช้ด้วย
ご主人様のメイド、あかねです。
นึกว่าเป็นโทคินะ
いえ、
เห็นมีคำว่าสาวใช้กับโรงเรียนมิเลเนียมนะ
今はご主人様のうさぎさん
ก็ไปต่อกันเลยนะครับ โลที่ 140นะ
と申し上げるべきでしょうか。
โอเค รอบนี้ยังไม่มีการ์ดม่วง
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
ต่อกันเลยนะครับโลที่ 150นะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
แล้วก็จะกลับไปตู้ของโทคินะครับ โอเค ใน 200 โล ถ้าได้ 3 ดาวอีกสักคนผมก็พอใจแล้วนะครับ
本の中の物語のように私たちの物語が始まります。
ขอเปลี่ยนกลับมาสุ่มตู้ของโทคิบ้างนะครับ เผื่อว่าผมจะโชคดีขึ้นมากับเขาบ้างนะ โลที่ 160 นะครับ โอเคนะ ยังไม่มา
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
โลที่ 170 นะครับ
はじめまして。
ไม่ออกมาให้ผมจริงเหรอ ตอนนี้ขอเป็นใครก็ได้ละ
怒ってないから誤解しないでね、先生。
โลที่ 180 นะครับ
顔が怖いってよく言われるの。
ขอร้องแหละใครก็ได้นะครับออกมาให้หน่อยนะ อ่ะเฮือ เค็มไปอีกซอง
本の中の物語のように私たちの物語が始まります。
ขอเปลี่ยนไปสุ่มตู้ของนางิสะครับก่อนนะครับ เผื่อว่าจะได้ตัวละคร3ดาวมาเพิ่มนะ รู้สึกเค็มๆ
ミレニアム学園、音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
โลที่200นะครับ ขอเถอะมาหน่อยนะครับ ตัวละคร3ดาว1คนนะ ใครก็ได้นะครับจังหวะนี้ ขอเปลี่ยนลายเซ็นหน่อยนะครับ เผื่อว่าจะโชคดีกับเขาบ้าง ผมว่าผมจะวาดเป็นหน้าคน อ้าว ยังทำไม่เสร็จเลย
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
โอเคนะครับ เรามารับตัวละครการันตีคนแรกกันดีกว่านะ ก็ผมว่าผมจะรับเป็นโทคิก่อนนะ มาเลยโทคิ อยากรู้ว่าตอนได้โทคิมานะครับจะเป็นยังไง อ๋อ ข้อความและฉากหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ミレニアムサイエンススクール C&C 所属、コールサイン04、東時です。完璧な補佐をお約束いたします。
ก็ได้มาแล้วนะครับ โทคิ ตัวละครเกาะม่วงตัวแรกของเกมนะ ต่อมานะครับก็จะสุ่มตู้นางิสะเรื่อยๆนะครับ จนกว่านางงิสะจะออกมานะ ก็เริ่มต้นที่10โลใหม่นะครับ มาดูซินางิสะจะออกมาโลที่เท่าไหร่ เอาจริงๆอ่ะ ตอนแรกผมว่าผมจะมาสุ่มแค่โทคินะครับ แต่เห็นว่านางิสะนะครับเล่นคู่กับมิกะ จะมีตอนเวลาฮิวอ่ะ มิกะจะมีรูปที่โดนยัดแยมรูนะครับ ยัดเข้าปากนะครับ ก็เลยเห็นว่า
自警団任務の延長ですね。
น่ารักแล้วก็
トリニティの安全のためなら
ฮาดีนะครับก็เลย
いくらでも協力します。
มาสุ่มด้วยนะ ก็นะครับ นานๆผมก็จะมาสุ่มทีนะ เพราะผมเล็งตู้ในอนาคตที่จะสุ่มไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ในเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็น ซัมเมอร์นะครับ ซัมเมอร์มาเพียบเลย ผมติดตามช่องบัวไข่เซิร์ฟญี่ปุ่นไว้นะครับ
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
ก็เลยพอรู้ตัวละครที่จะมาในอนาคต แต่กว่าจะมานะครับก็นาน ว้าว มาแล้ว มาแล้ว สองม่วง มาแล้ว 3ดาวนะครับ 3ดาว เป็นใคร โอเคนะครับ น่าจะเป็น นั่นไง ฮานาเอะคริสต์มาส
メリークリス
ถึงจะไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับแต่อย่างน้อยก็มี
ミレニアム学園、音瀬小玉。
3ดาวออกมาให้นะครับ ก็
先生の声が聞こえたので、
ขอบคุณมากแล้ว ก็ขอ 3ดาวอีกสัก
ここに来ました。
2-3 ตัว ก็พอใจเลย อย่างน้อยแบบโดนการันตีอ่ะ ถ้าโดนการันตีอ่ะ ขอแบบเพิ่มอีกสัก 2-3 คนอ่ะ ผมพอใจเลย จะได้แบบให้คุ้มๆหน่อยนะครับ
会えて嬉しい、
เท่ากับเพชรที่เสียไป
先生。
การันตีรอบที่แล้วได้3ดาวมา1คน
ミレニアム。
โคตรแย่ เกลือจัดเลย3ดาว1คนนะ ก็อย่างน้อยก็ได้นะครับ3ดาว1คน ก็ยังถือว่า ดี แต่ก็ค่อนข้างแย่ไปนิดนึง
小さいからってなめないで。
ก็หาเรื่องบ่นไปเรื่อยนะ
将来性はものすごいんだから。
พอดี เปิดแล้วมัน นานนะ ก็เลยหาเรื่องบ่นไปเรื่อย ฆ่าเวลา แล้วก็จะได้ไม่เงียบเกินไป โลที่60นะครับ ยังไงนะ โอเครับไม่มา
私が来ても
ตอนนี้เราก็ย่างเข้าสู่โลที่70เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
よかったんでしょう。邪魔だと思いましたら、
ก็ 2ตู้ก็น่าจะหมดไปเยอะอยู่
いつでも
ผมว่าผมต้องดองเพชรให้เยอะๆแล้ว
おっしゃってください。
ตู้ในอนาคตมีแต่ตู้ตัวอยากได้นะครับ แต่ถึงจะบอกว่าอยากได้นะครับ แต่ก็อีกหลายเดือนอยู่นะ กว่าจะมาแต่ละตู้ ตอนนี้ผมรอตู้
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ของ อะไรนะ โทคิ ปันนี่นะครับ แล้วก็ อลิสึเมดนะครับ ก็ถ้าเป็นตู้ limited ผมก็จะสุ่ม แต่ถ้าไม่ใช่ผมก็จะภาวนาให้ หลุด rate ในตู้อื่นๆนะครับ
ごきげんよう。あ、
อยากให้ชิโรโกะร่างเออร์เลอร์นะครับ
こっちの言葉の方がより自然かもです。
มาให้สุ่มด้วย
はじめまして。
ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ แล้วก็โนอานะครับ โนอานี่ ไม่รู้ว่าเป็นตัว limited หรือเปล่านะ แต่ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับ เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ โลที่90ก็ยังไม่ออกมา
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
ไปต่อเลยนะครับโลที่ 100
私が一緒に立ち向かってあげましょう。怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรม
私がすぐに駆けつけますよ。
ยึดเรือนะครับ ยึดเรือ ก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างแปลกใหม่พอสมควรนะ สำหรับผมอะนะ อุ้ย มาแล้ว ซองม่วง คนที่3 3ดาวคนที่3นะครับ จะเป็นใครหนอ อยู่คนสุดท้ายด้วย
自警団任務の延長ですね。
โอเค เป็นโรงเรียนทรินิตี้ คำพูดไม่น่าจะใช่ จริงๆด้วยนะครับ
正義実現委員会
แต่ก็ไม่ได้แย่นะ
1年生
ได้ตัว
真白。お呼びがかかりましたのでこちらに。
ที่เรายังไม่มี ถือว่าเป็นการเก็บสะสมไปด้วยเลยกันนะ
未熟者ですが、いついかなる時も
เพื่ออนาคตได้ใช้อะไรประมาณเนี้ย
ベストを尽くします。
เพราะมีนักเรียนเยอะๆก็ดีกว่ามี น้อยๆนะครับ ก็จะได้เลือกใช้ได้หลายสถานการณ์ไปด้วยนะ บางทีในอนาคตอาจจะเป็นต้องใช้ก็ได้ ปาเข้าไปโลที่120แล้วนะครับ ก็ยังไม่ออกมานะ ตัวละคร3ดาวตัวที่4เราจะไปหยุดอยู่ที่โลไหนนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะมีไหมเนี่ย ตัวละคร3ดาว ตัวที่4ก็130โลก็ยังไม่ออกมานะครับ อยากได้3ดาวหรือ2ม่วงเพิ่มมาอีกสักคนน่ะ ใครก็ได้ ขอเป็นตัวใหม่ๆนะครับ ใครก็ได้ มาแล้วนะ อยากรู้ว่าเป็นใคร โลที่140จะเป็นใครหนอ อุ้ย อุ้ย มี
自警団任務の延長ですね。
สาม ซอง 3คน ทินิตี้ อุ้ย มาแล้ว นางิสะ
ごきげんよう。
นางิสะมาแล้วนะครับ ตัวละครต่อไปเป็น แฮกเกอร์อัจฉริยะ คำคุ้นๆโอเคนะครับ ถือว่าการสุ่มครั้งนี้ผมได้กำไรมากนะ
ベリタスの部長兼
ก็ค่อนข้างคุ้มค่า
特異現象捜査部の部長、
ฮะ นางิสาวมา2อ่ะ
ミレニアム最高の天才清楚系病弱美少女ハッカーの
ก็ ถือว่าโชคดีนะครับ โชคดีไป
明け星ひまりと申します。
ก็สามารถอัพนางิสะได้4ดาว
よろしくお願いしますね、
แต่ผมคงจะไม่
先生。
สุ่มเพิ่มเอาการันตีไงนางิสะหรอก เอาแค่นี้แหละ ประหยัดเพชรไปนะครับ เวลาลูบหัวมียิ้มด้วยนะครับ โทคิ กาชาที่ผมสุ่มในรอบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ลูบหัวโทคิเพลินๆเลย ก็สำหรับคลิป บัวไข่ สุ่มกาชาโทคิแล้วก็นางิสะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้กับผมกันด้วยเลยละกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ไปแล้ว บาย